ครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็เข้าหน้า ฤดูฝนแบบ เต็มรูปแบบแล้วนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตไม้สวนป่านะฮะ ที่ผมเพิ่งได้ตัดหญ้าไปเมื่อเช้านี้ก็ จะมาอัปเดตกันหน่อยฮะว่ามีต้นอะไรกันมั่งนะ จะเดินได้ครบทุกต้นเลยนะครับผม อันนี้ คือต้นไม้แดงนะฮะ อันนี้คือต้นสะเดานะครับ สะเดานี่2 ปีละ ต้นนี้ก็คือต้นแดงนะครับผม นี่คือต้นไม้แดงนะครับกำลังงามเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นสะเดานะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสะเดา อันนี้ก็สะเดาอันนี้ก็สะเดานะฮะ ต้นนี้คือต้นประดู่ป่านะครับผม เดินคู่นี้ไปเลยกันนี้จะเป็นต้น ประดู่นะฮะ ต้นนี้จะเป็นต้นชิงชันนะครับผม ส่วนต้นนี้นะครับผม คือต้นกระพี้เขาควายนะ ส่วนต้นนี้คู่กันเลยครับผมกระพี้เขาควายครับผม อันนี้จะเป็นต้นชิงชันนะฮะ ส่วนต้นนี้จะเป็นมะค่าโมงนะครับผม นี่จะเป็นประดู่ป่า ติดตามด้วยต้นแดงนะครับผม อันนี้คือถังน้ำนะฮะ อันนี้คือต้นประดู่นะครับผม อันนี้จะเป็นต้นมะค่าโมงนะครับ นี่ต้นนี้คือต้นแดงครับผม กำลังงามแล้วครับต้นแดง ส่วนต้นนี้นะฮะจะเป็นต้นมั่งมี ส่วนต้นนี้ ต้นแดงครับผม ต้นนี้นะครับคือต้นตะเคียนทอง งามมากครับผม อายุ2 ปีครับผม ส่วนนี้จะเป็นต้นกระบอกนะฮะ ต้นนี้จะเป็นต้นแคนา ใบสีทองครับนี่คือต้นชิงชันนะครับผม นี่คือสะเดา ต้นแดงนะฮะ นี่ก็จะเป็นต้นแดง ส่วนด้านนี้นะจะเป็นประดู่ป่านะครับผม ติดตามด้วยต้นมะค่าโมง อันนี้จะเป็นต้นประดู่นะฮะ ส่วนต้นนี้จะเป็นพะยูง ส่วนด้านนี้ที่เป็น สะเดาฮะที่เป็นไม้ไผ่ปัก เดี๋ยวมาดูต้นประดู่นะ ก่อนถึงประดู่เจอสะเดากันฮะ อันนี้คือต้นประดู่ป่านะครับผม กำลังสวยเลยฮะ อันนี้จะเป็นต้นประดู่ป่านะครับผม ส่วนต้นนี้นะจะเป็นต้นยางนาครับ ต้นนี้เพิ่งจะราดเชื้อเห็ดไปเมื่อวันที่5นะครับผม เชื้อเห็ดละโงกฮะ ต้นนี้จะเป็นต้นไม้แดงนะฮะ ส่วนต้นนี้จะเป็นต้น พีเขาควาย นี่จะเป็นประดู่ อันนี้จะเป็นตะเคียนทองครับ อันนี้ก็จะเป็นประดู่นะฮะ นี่ก็ประดู่เช่นกัน นี่คือต้นมั่งมีฮะมั่งมี นี่ก็ต้นมั่งมีนะ อันนี้คือต้น พืชสมุนไพรเท้ายาม่อมฮะ ต้นเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าใช่ต้นมหาดไหม เขาขึ้นเองครับผมก็เลยเก็บไว้ อันนี้จะเป็นขานะ มาด้านนี้จะเป็นต้นยางนานะ ติดตามด้วยต้นชิงชันนะต้นชิงชัน ส่วนนี้จะเป็นต้นยางนานะครับผม นี่จะเป็นต้นไม้แดงต้นแดง นี่คือต้นคูนนะ ราชพฤกษ์ นี่ก็จะเป็นต้นแดง นี่ก็จะเป็นต้นแดงนะฮะ อันนี้จะเป็นสะเดา ก็จะเป็นสะเดานะครับผม เรามาปิดท้ายด้วยต้นยางนานะ อันนี้คือต้นยางนา ต้นนี้ก็ ราดเชื้อเห็ดไปแล้วนะครับ นี่ โอเคนะครับ สวัสดีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ช่องซูโม่กับปู่นพก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ